การปฏิบัติหน้าที่ที่สอดคล้องตามองค์ประกอบการประเมินสัมฤทธิผลตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี ครั้งที่สอง นางสาวภัทธิรามาดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวภัทธิรามาดิษฐ์ เกิดเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ปริญญาโท คณะศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยปทุมธานี ประสบการณ์พิเศษ จบการศึกษาด้านภาษาจากสถาบัน เดอะเบอร์ลิงตันสคูลออฟอิงลิช ลอนดอน อิงแลนด์ ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านเขากระแต ตำบลวังตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองปรือ ตำบลบ้านกลาง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกุรา ตำบลหนองกุรา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหัววังกลาง ตำบลมะขามสูง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส ตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียน มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี สู่สถานศึกษาคุณภาพ เรียนดี มีความสุข
โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส ตั้งอยู่เลขที่ สามทับสาม หมู่ ห้า ตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ประกอบด้วยอาคารเรียน แปด ห้องเรียน หนึ่ง หลัง สาม ห้องเรียน หนึ่ง หลัง ห้องสมุด หนึ่ง หลัง ห้องประชุมโรงอาหาร หนึ่ง หลัง ห้องน้ำครูและนักเรียน สนามเด็กเล่น สนามกีฬาวอลเลย์บอล สนามกีฬาเซปักตะกร้อ สนามกีฬาเปตอง อุโบสถเก่าแก่โบราณ อายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี ตั้งอยู่ภายในโรงเรียน ใช้สำหรับเป็นสถานที่จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อย คน มีบุคลากรภายในโรงเรียน
โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส มีข้าราชการครู บุคลากร ทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ข้าราชการครู จำนวน หก คน พนักงานราชการ จำนวน สอง คน ธุรการ จำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง จำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตามตัวชี้วัด องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบ จัดทำและพัฒนาหลักสูตร ประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ มีการจัดทำหลักสูตร แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ ห้า ปี หนึ่งจุดสอง ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิต หนึ่งจุดสาม ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ โดยระดับชั้นประถมศึกษาในรายวิชาคณิตศาสตร์ คุณครูได้นำการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษ และในระดับชั้นปฐมวัย คุณครูได้นำสื่อการเรียนรู้จากช่อง เอ แอล ที วี มาจัดการเรียนการสอนให้กับระดับชั้นปฐมวัย หนึ่งจุดสี่ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ โดยผู้อำนวยการโรงเรียนจะเข้านิเทศชั้นเรียนทุกๆเดือน และมีการประเมินผล พี แอล ซี ร่วมกัน และทุกระดับชั้น มีนวัตกรรมโครงงานคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว หนึ่งจุดห้า ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยครูแต่ละระดับชั้นจะจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนต่อไป หนึ่งจุดหก จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ระยะ ห้า ปี จัดทำ ซา Self Assessment Report การประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานและระดับปฐมวัย องค์ประกอบที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ ข้าราชการครูปฏิบัติหน้าที่การสอนและภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ร่วมงานกับเครือข่ายชุมชนและตอบสนองนโยบายเขตพื้นที่การศึกษา สองจุดสอง การบริหารงานบุคคล บริหารงานงบประมาณ และบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้อำนวยการโรงเรียนดำเนินการ ติดตาม ตรวจสอบ การทำงานทั้งสี่ฝ่าย มีการศึกษาดูงานจากโรงเรียนอื่น และเข้าร่วมอบรมพัฒนาความรู้งานสี่ฝ่ายอยู่เสมอ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ภาระงานให้ถูกต้อง สองจุดสาม ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลโดยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม วางแผน พี แอล ซี ประชุมการจัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษร่วมกับวิทยากรต่างชาติและคณะครูในโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัด English Camp ของโรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อปลูกฝังให้ครูนักเรียนมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารและมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ สองจุดสี่ บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา ช่วยเหลืองานชุมชน ปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะและดำเนินงานกิจการผู้เรียน เรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย ผ่านกระบวนการเลือกตั้งสภานักเรียน และกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน สองจุดห้า จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ มีการเยี่ยมบ้านและคัดกรองนักเรียนยากจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครบทุกระดับชั้น เพื่อมอบทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ.
สองจุดหก ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการ มีโครงสร้างการบริหารโรงเรียนแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ชมรมศิษย์เก่า และเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน ในการสนับสนุนการบริหารการศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ระดมทุนหาทรัพยากรช่วยเหลือโรงเรียน และได้รับความอนุเคราะห์ในการสนับสนุนด้านต่างๆ องค์ประกอบที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยให้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการประชุมผู้ปกครอง และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆของโรงเรียน สามจุดสอง นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนกำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ผู้อำนวยการโรงเรียนมีการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยใช้รูปแบบการบริหารงานที่เรียกว่า โพสต์ เออร์มา โมเดล นำนวัตกรรมสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา พัฒนาครูและผู้เรียน มุ่งสู่สถานศึกษาคุณภาพ เรียนดี มีความสุข บริหารตามหลักธรรมาภิบาล การมีส่วนร่วม มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่ สิบ อย่างเป็นระบบ ด้วยวงจรคุณภาพ เดมมิ่ง พี ดี ซี สามจุดสาม สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ทำให้โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาสได้ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว อีกทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้จัดทำ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามจุดสี่ สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้เข้าร่วมส่งผลงาน คุรุชนคนคุณธรรม สี่จุดหนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมประกวด หนูน้อย อถร ของตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่ม จนได้รับรางวัลอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่น สี่จุดสอง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น องค์ประกอบที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้ความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น เข้ารับการอบรมการจัดทำ Google Sites กับทางเขตพื้นที่ และเข้ารับการพัฒนา พี ที ที อี พี English Training Program for English Teacher ห้าจุดสอง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส มีชุมนุมอนุรักษ์สืบสานงานหัตถศิลป์โบราณ โดยมีครูในโรงเรียนเป็นวิทยากรและถ่ายทอดงานหัตถศิลป์ให้กับนักเรียน ห้าจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพครูและผู้เรียน ชุมนุมหัวโขนจิ๋ว เป็นสินค้าโครงการหารายได้ระหว่างเรียน เป็นหนึ่งโรงเรียน หนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นงานอาชีพและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โรงเรียนวัดสิริสุทธาวาส มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข